Smart Service ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งกับการที่คุณจะติดตามรับชมรายการของเรานะครับ ออกอากาศถึง 2 ช่องด้วยกันนั่นคือช่อง Voice TV ทีวีดิจิตอลช่อง 21 รวมไปถึงช่อง Smart SME สถานีแห่งโอกาส SME ในช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมเราจะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ได้โทรกันเข้ามาสอบถามปัญหาการทำธุรกิจ กับแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ กับหมายเลขโทรศัพท์ 081 255 8486 ย้ำอีกหนึ่งครั้ง 081 255 8486 โดยเฉพาะหัวข้อและประเด็นสนทนาในวันนี้ ต้องบอกกับคุณผู้ชมที่เป็นผู้ประกอบการ SME มาก ๆ นะครับว่าคุณจำเป็นที่จะต้องให้ความสนใจมาก ๆ นั่นคือเรื่องราวของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อ SME ครับ แต่ก่อนที่จะไปพบกับไฮไลท์และสาระสำคัญในรายการ อยากจะให้คุณผู้ชมทุกๆท่านไปติดตามรับชมสกู๊ปที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรไปติดตามกันเลยครับ
เงินลงทุนที่ต้องใช้ในการประกอบธุรกิจ คือเงินลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ ที่จำเป็นต่อธุรกิจ การแสวงหาแหล่งเงินทุนเพื่อขยายกิจการ หรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานนั้น เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับธุรกิจ SME ซึ่งเงินทุนที่ผู้ประกอบการนำมาใช้เริ่มต้นธุรกิจ อาจจะมาจากส่วนของเจ้าของ หรือเงินทุนจากการก่อหนี้ธุรกิจขนาดย่อม ต้องการเงินทุนระยะสั้น และเงินทุนระยะยาวหลายประเภท ความต้องการเงินทุนระยะสั้น ได้แก่ เงินทุนหมุนเวียน บัญชีลูกหนี้ และสินค้าคงเหลือ ส่วนความต้องการเงินทุนระยะยาว ได้แก่ ที่ดิน อาคารเครื่องจักร เครื่องใช้ เครื่องตกแต่งและอุปกรณ์ เป็นต้น มีแหล่งเงินทุนเพียงไม่กี่แห่งที่ให้ธุรกิจกู้ยืมเงินเพื่อตอบสนองความต้องการทุกอย่าง สถาบันการเงินส่วนใหญ่มีความเชี่ยวชาญในการให้กู้ยืมเงิน เฉพาะความต้องการเพียง2อย่างเท่านั้น กล่าวคือ แหล่งเงินทุนจากส่วนของเจ้าของ คือ เงินทุนจากส่วนของเจ้าของ จะมาจากเงินออมส่วนตัว หุ้นส่วน หรือการขายหุ้นของบริษัทจำกัด แหล่งเงินทุนเพื่อใช้เริ่มต้นธุรกิจ ซึ่งเป็นแหล่งที่ดีที่สุด และนิยมใช้กันมากที่สุดคือ เงินออมของเจ้าของ เจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจขนาดย่อม มีส่วนแนะนำว่า ผู้ประกอบการของธุรกิจขนาดย่อม ควรจะจัดหาเงินทุนเริ่มแรกอย่างน้อยที่สุด 50% เงินทุนส่วนที่เหลือผู้ประกอบการอาจจำเป็นต้องใช้การกู้ยืมเงิน ที่ต้องมีการชำระคืนพร้อมดอกเบี้ย หรือใช้วิธีหาผู้ร่วมทุนเข้ามาร่วมหุ้นส่วน หรือการขยายหุ้นของบริษัทจำกัด หรือการเพิ่มทุนเพื่อให้กิจการมีเงินทุนเพียงพอในการดำเนินกิจการ แหล่งเงินทุนจากการก่อหนี้คือ แหล่งเงินทุนจากการก่อหนี้ของผู้ประกอบการธุรกิจขนาดย่อม คือธนาคารพาณิชย์ผู้จำหน่ายสินค้า ผู้ผลิตจำหน่ายอุปกรณ์ บริษัทการเงิน บริษัทประกันภัย และนักลงทุนเอกชน
เข้าสู่ปี 2559 ต้องยอมรับนะครับว่าความคิดของผู้ประกอบการ SME หรือแม้แต่กลุ่ม Startup ไทย มีความคิดในการวางแผนกลยุทธ์ในการทำธุรกิจ ต้องบอกว่าค่อนข้างดีมาก ๆ นะครับ แต่สิ่งที่ SME ไทยและ Startup ไทยยังขาดอยู่อีกหนึ่งอย่าง ก็คือการเข้าถึงแหล่งเงินทุนอย่างง่าย เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมาให้ความสำคัญกับประเด็นนี้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่น่าสนใจนั่นคือเรื่องราวของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อ SME ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่าวันนี้แขกรับเชิญถึง2ท่านของเราไม่ธรรมดา และเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับจะได้รับความรู้รวมไปถึงคำแนะนำโดยเฉพาะเรื่องราวของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างชัดเจนและตรงจุดครับสำหรับท่านแรกนะครับคุณมงคลลีลาธรรมครับกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือที่เรารู้จักกันดีว่า SME Bank รวมไปถึงอีกหนึ่งท่านนะครับคุณชาติชายพยุหนาวีชัยครับผู้อำนวยการธนาคารออมสินสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกัมปนาทครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ SME Smart Service นะครับก่อนอื่นต้องรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับที่
ครับ
ด้วยความยินดี
ทั้งสองท่านวันนี้ต้องบอกว่าเป็น บุคคลที่ให้ความสำคัญกับพี่น้อง SME ไทยรวมไปถึงนักลงทุนเริ่มต้นหลายๆรายนะครับที่สนใจอยากจะเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องสอบถามทั้งสองท่านอย่างนี้ครับว่าจริง ๆ แล้วปัจจุบันยอดการปล่อยสินเชื่อของผู้ประกอบการ SME ของทางธนาคารเป็นอย่างไรบ้างคำถามแรกเริ่มต้นขออนุญาตถามที่ SME Bank ก่อนครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณกัมปนาทครับSME
ครับ
วันนี้จริงๆ ได้เปลี่ยนพันธกิจชัดเจนนะครับในการที่จะทำเขาเรียกว่าพันธกิจธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
ครับ อืมครับ
ซึ่งเราเรียกว่า SME Development Bank
ครับ
ในปี 2559 ซึ่งก็เน้นย้ำในพันธกิจ 3 เรื่องด้วยกันนะครับก็คือการให้สินเชื่อ
ครับ
ซึ่งกับคนเล็กคนน้อย
อืม
ซึ่งก็คือกำหนดว่าไม่เกิน 15 ล้านต่อราย
ครับ
นะครับ อันที่2เนี่ยจะเป็นแนวทางที่เขาเรียกว่าให้เข้าการร่วมทุน
ครับ
ร่วมทุนเนี่ยก็สำหรับ SME ที่จะยกระดับ ขึ้นให้ใหญ่โตขึ้น นะครับหรืออาจจะเข้าไปสู่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
อืม ครับ
อันนี้เราให้ได้ถึง 30 ล้านบาทต่อราย
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่ SME เขาเรียกว่าอยู่รอด
อืม
เหมือนเด็กเนี่ยนะเมื่อก่อนคลอดที่เขาเรียกว่า
ครับ
หมอตำแย
ครับ
นะฮะเราก็อยากจะให้ไปคลอดที่โรงพยาบาล
ครับ
นะครับซึ่งมีพยาบาลมีวัคซีน
อืม
ป้องกัน
ครับ
นะฮะ ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าการพัฒนาผู้ประกอบการช่วยเหลือและสนับสนุน
อื
นะฮะ
ม
ช่วยก็คือด้านการตลาดช่วยทางด้านการผลิต
ครับ อืม
แล้วรวมจนถึงในด้านของการบริหารจัดการด้วย
ครับอืมครับ
ซึ่งก็เหมือนกับเด็กเนี่ยถ้าจะโตได้ก็ต้องมีวัคซีนแต่ละระยะ
อืม
เข้าโรงเรียนตั้งแต่เขาเรียกเตรียมความพร้อมก่อนอนุบาล
มีคุณครูคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาครับ
ดูแล เพราะนั้นเนี่ย การพลาดพลั้งหรือภูมิคุ้มกันซึ่งแต่เดิมเนี่ยโอกาสจะรอดเนี่ยนะก็จะน้อย
ครับ
เหมือนกับสมัยก่อนตอนรุ่นก่อนผมเนี่ยก็เกิดที่หมอตำแยนะฮะ
อืมครับ
มาวันนี้ผมคิดว่าพันธกิจของทาง SME Development Bank เนี่ยก็ชัดเจนว่าเราปล่อยสินเชื่อรายเล็กรายน้อยเฉลี่ยเราปล่อยอยู่ประมาณสัก2ล้านกว่าบาท
อื
นะครับ
ม
ให้กับผู้ประกอบการ รายที่เรียกว่าขนาดย่อม
ครับ
ซึ่งธนาคารพาณิชย์ทั่วไปเนี่ยเข้าไม่ค่อยถึงนะครับ
ครับ
ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยเราปล่อยไปประมาณ 12,000 ล้าน
อื
นะฮะจากเป้าหมาย
มครับ
35,000 ล้านบาทครับ
อืม
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่กลุ่มผู้ประกอบการ SME ได้มีส่วนเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างชัดเจนสามารถที่จะนำไปต่อยอดอย่างที่3ขั้นเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ท่านได้เรียนมาใช่ไหมครับก็คือเป็น
ครับ ใช่ครับ
SME ขนาดเล็กขนาดย่อมกันเลยทีเดียวนะฮะรวมไปถึง SME ขนาดกลางที่ต้องการอยากจะผันตัวเองเข้าสู่กลุ่มตลาดหลักทรัพย์ด้วย
ครับ
รวมไปถึงกลุ่มที่3นะครับแน่นอนอยู่แล้วการลงทุนจำเป็นนะฮะที่จะต้องมีผู้นำคอยบอกทางคอยชี้แนะทางโดยเฉพาะเรื่องราวของการตลาดต่างๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับทางด้านของธนาคารออมสินบ้างครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างสำหรับในส่วนของกลุ่มผู้ประกอบการ SME ครับ
ครับก็ต้องเรียนว่าแบบนี้นะครับฟังดูว่าธนาคารออมสินบางคนก็ยังไม่เข้าใจนึกว่าเราเป็นธนาคารเด็กๆนะครับก็รับฝากเงินเด็กอย่างเดียวแต่จริงๆภารกิจของธนาคารออมสินเนี่ย
ครับ
แต่จะเรียกว่าเป็นเฉพาะกิจก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่า
อืมครับ
เราเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจที่ทำลักษณะของเหมือนกับ Universal Bank นะครับคือทำได้ทุกอย่าง
ครับ
ใน
ครอบคลุมไปหมดถอนเงินฝากเงิน
ครับ ครับจะกู้เงินประเภทไหนก็ทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อประชาชนสินเชื่อบ้านสินเชื่อ
อืมครับ
SME สินเชื่อขนาดใหญ่หรือลงทุนให้กับภาครัฐอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่า
อื มครับ
เราปัจจุบันมีสินเชื่อรวมทั้งหมดเนี่ยถึง 1.9 ล้านล้านบาท
อืมครับ
นะครับ ซึ่งเรียกว่า ไซส์เราประมาณครึ่งหนึ่งของ SMI รวมกันนะครับ
ครับ อืม
จริงๆก็แปลว่าเราทำทุกประเภทแล้วก็ภารกิจที่จะเห็นว่านโยบายของรัฐบาล
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรก็จะ มีส่วนที่ออมสินเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกองทุนหมู่บ้านเราก็จะมีเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
SME
ครับ
ทางออมสินก็เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านออมสินทำบ้านประชารัฐนะเพราะงั้นหรือไม่ว่าจะเป็นซอฟท์โลนที่ปล่อยให้แบงก์ขนาดใหญ่
อืม ครับ ครับ
เราก็ให้ออมสินทำนะครับดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าในส่วนหนึ่งที่รัฐบาลเองเนี่ยนะฮะโดยกระทรวงการคลังเองเนี่ย
อืม ครับ
ก็อยากจะให้ออมสินเข้ามาช่วยส่งเสริมในเรื่อง SME ด้วยช่วยกับทาง
ครับ
SME Bank นะครับเพราะงั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เรามีพอร์ตที่เรียกว่า
อื ม
SME อยู่ประมาณสัก
ครับ
7-8 หมื่นล้านบาทนะครับซึ่งก็เรียกว่าถ้าเป็นพอชั่นก็
อืม
น้อยกว่าสัดส่วนประเภทอื่นนะครับอย่างสินเชื่อบ้านเราปล่อยถึง
ครับ
300,000 กว่าล้าน
อืมครับ
ในเรื่องของสินเชื่อประชาชนปล่อยประมาณ 7-8 แสนล้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สินเชื่อภาครัฐก็
ครับ
2-3 แสนล้านนี้เป็นต้นนะครับก็มีการกระจายตัวในแต่ละ อุตสาหกรรมในแต่ละขนาดของธุรกิจนะครับถ้าพูดถึง SME ถ้าพูดถึงว่าธนาคารออมสินเน้นอะไรนะครับจริงๆเราจะเน้น
ครับ
ที่เป็นเป้าหมายที่กระทรวงให้เราทำเนี่ยเป็นหลักก่อนนะครับ
ครับ อื
ก็คือ
ม
เราจะเน้น SME ที่มีขนาดไม่เกิน 10 ล้านบาทวงเงินไม่เกิน
ครับ
10 ล้านบาท อันนี้เป็นภาระหลักของเรา ซึ่งเราก็จะปล่อยให้กับ SME ปีหนึ่งประมาณสัก 30,000 ล้านบาทนะครับนี้เป็นเป้าหมายที่คุยกับทางกระทรวงการคลังนะครับ
ครับ
โดยสครก็ดีเนี่ยนะครับเป็นภารกิจที่เราทำนอกเหนือจากนี้ก็จะมีงานที่กระทรวงมีนโยบายใหม่ๆออกมาที่อยากจะให้ทางเราเนี่ยร่วมเข้าไปส่งเสริม
ครับ
SME อย่างเช่น ให้เราจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนา
ครับ
SME ซึ่งแบงก์ออมสินก็มีการตั้งกองทุนที่เรียกว่า Venture Cap เนี่ยง่ายๆในการคนจะเข้าใจ
อืมครับ
แต่เราเรียก Private Equity Trust Fund เนี่ยนะครับ
ครับ
คือออมสินดูแล 2,000 ล้าน
อืม
ซึ่งจริงๆ คุณมงคลก็ดูแล 2,000 ล้านด้วย
เช่นเดียวกัน
ในช่วยกันไปลงทุนนะครับ
ช่วยกันดูแลครับ
ดังนั้นเนี่ยออมสินวันนี้บทบาทที่เราเข้าไปปล่อยสินเชื่อ SME เนี่ยก็มีทั้งปล่อยสินเชื่อ
อืม
แล้วก็ร่วมลงทุนด้วยนะครับถามว่าข้อจำกัดเราปล่อยเกิน
อ๋อครับ
10 ล้านได้ไหมเราก็ปล่อยได้ ถ้าเกิดมีธุรกิจ SME ที่มีศักยภาพ
ครับ
เราก็ตั้งใจว่าทั้ง อาจจะปล่อยเรื่องของ Startup ได้สัก 10 ล้าน
ครับ
แล้วก็ ร่วมทุนได้สัก 10 ล้าน แต่ถ้าเป็น SME ที่มีศักยภาพหน่อย
อื ม
เราอาจจะปล่อย เฉลี่ยแล้วอาจจะสักไม่เกิน 50 ล้าน แล้วก็ร่วมทุนไม่เกิน 50 ล้านอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นกรอบที่เราจะไว้ทำงานนะครับซึ่งก็จริงๆก็ถ้าเกิด
อื ม ครับ
สินเชื่อขนาดใหญ่เราก็ปล่อยได้ เพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องจำกัด แต่เราจะโฟกัสเพื่อเป็นไปตามนโยบายรัฐบาล
ครับ
อยากจะเน้น SME รายย่อยๆนะครับจริงๆย่อยกว่าคุณมงคลอีกนะ
อืม ครับ
จริงๆผมมีตั้งแต่เริ่มสินเชื่อประชาชน
อืมครับ ครับ
คือพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดแผงตลาดสดอะไรต่างๆนี่ก็
อืม โดยเฉพาะหนี้นอกระบบต่างๆใช่ไหมครับครับ
เราก็ปล่อยนี่ระบบเราก็พยายามจะจูงให้เขาเข้ามาสู่ในระบบโดยใช้สินเชื่อประชาชนไปให้เขาพอโตขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ
อืมครับ
เราก็อาจจะเป็นสินเชื่อห้องแถว
ครับ
ก็อยู่สักวงเงินไม่เกินสัก 3 ล้านบาทนะครับ
อืมครับ
สินเชื่อห้องแถวพอโตขึ้นมาอีกนิดนึง เราอาจจะเรียกว่า micro business หรือ small business นะครับ
ครับ
ก็ปล่อยประมาณ 10 ล้านที่ว่า
อืมครับ
นะโฟกัสประมาณนี้
อืม
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เป็นไปตามภารกิจอื่น ๆที่ได้รับมอบหมายมา
อืม
ก็ถามว่าเราก็ มีการปล่อยสินเชื่อผ่านสาขาทั่วประเทศ
ครับ
ซึ่งเรามีถึงประมาณ 1,050 สาขา
อืม
นะครับ เรามีศูนย์สินเชื่อประมาณ 18 ศูนย์
ครับ
ดังนั้นก็จะมีภารกิจที่กระจายไปทั่วประเทศนะครับ
ครับต้องบอกว่าเป็นภารกิจที่สำคัญนะครับของธนาคารออมสินที่หลายๆคนที่ยังไม่ได้เข้าถึงความเป็นผู้ประกอบการอาจจะเข้าใจแค่ว่าธนาคารออมสินจะดูแลแต่เฉพาะเด็กเล็กๆที่รับฝากเงินถอนเงินเท่านั้นแต่ทุกวันนี้ครับโดยเฉพาะในเรื่องราวของ การที่รัฐบาลได้มีการวางแผนหรือว่ามอบเม็ดเงินต่างๆ ให้ทางด้านของธนาคารออมสินได้ดูแลนั้น ธนาคารออมสินนะครับก็แน่นอนเข้าถึงในกลุ่มของผู้ประกอบการ SME อย่างชัดเจน เข้าถึงกลุ่ม Startup อย่างชัดเจน และอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับประชาชนที่มีรายได้น้อยนะครับ ต้องสอบถามทั้งสองท่านอย่างนี้ครับว่าจริง ๆ แล้วปัจจุบันนี้ทางธนาคารมีโครงการหรือว่านโยบายอะไรบ้างที่มีความโดดเด่น แล้วก็มีความเหมาะสมในกับกลุ่มของผู้ประกอบการ SME โดยเฉพาะที่ทั้งสองท่านอยากจะแนะนำเรียนเชิญท่านแรกก่อน SME Bank ครับ
ครับ <coughs> ก่อนอื่นผมก็อยากจะอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ว่า <coughs> อากาศร้อนที่ <coughs> มีอยู่ในช่วงนี้เนี่ย
ครับ
ก็เริ่มเย็น
ครับ
มีฝนมาแล้ว แต่จริงๆเนี่ยตัวเลขอันหนึ่งที่ผมคิดว่าได้ประกาศของรัฐบาลโดยเฉพาะสำหรับสภาพัฒน์
ครับ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นชัดว่า เศรษฐกิจไทยเนี่ยเขาเรียกมาถึงจุดที่เขาเรียกต่ำสุด
อืม
ซึ่งกำลังเขาเรียกว่าจะเติบโตแล้ว
ครับ
เพราะว่าอัตราการขยายตัวของเราเนี่ย 3.2 สูงสุดในรอบเขาเรียก
อืม
12 ไตรมาส
ครับ
<coughs> สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าSME ทั้งหลายเนี่ยน่าจะเข้ามาเขาเรียกว่าสืบ ส่งไม้ต่อ เพราะว่าเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นบทบาทของ SME Development Bank เนี่ยจะต้องต่อเขาเรียกว่าสืบต่อเนื่องของกลไกรัฐที่เป็นเรื่องสำคัญ
อื
นะครับ
ม ครับ
แล้วก็ในทั้งปีเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าเป็น 3.3 ผมว่าโอกาสนี้
อืม
ของ SME ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยที่เป็นนักรบทางธุรกิจเนี่ย
ครับ อืม
น่าจะตัดสินใจในการเริ่มธุรกิจต่างๆได้
อืม
ผมเรียนว่าขณะนี้ทาง SME Development Bank เนี่ยเรามีเขาเรียก policy loan
ใช่ครับ
นะฮะดอกเบี้ย 4% สำหรับกลุ่ม
อืม
Startup
ครับ แต่ว่าพอเท่าที่ทราบมารู้สึกว่ามันจะใกล้หมดแล้วใช่ไหมฮะ 30 มิถุนายนที่จะถึงนี้
ครับ จะหมดแล้วฮะครับ ถูกยังเหลือเวลาอีกประมาณเดือนเศษๆเนี่ย
นั่นหมายความว่ายังมีโอกาสสำหรับกลุ่มผู้ประกอบการ
ใช่ครับ
ที่จะให้ความสนใจกับโครงการนี้
แล้วก็อยากจะเชิญชวนว่าโอกาสของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นโอกาสที่สำคัญ
ครับ อืม
นะฮะเขาเรียกว่า
ครับ
พอฝนมา กล้านาเนี่ยต้องรีบลงเพาะแล้ว
ต้องรีบตักตวงต้องเรียกเพาะต่างๆครับ
ครับ ผมคิดว่าคนที่จะริเริ่มสร้างสรรค์เรื่องธุรกิจเนี่ยก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องตัดสินใจนะครับ
อืม ครับ
ผมคิดว่าถ้ามาขอกู้ตอนนี้ก็ยังทันนะครับ
ครับ
ได้ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย 4% 3 ปี
ครับ
แล้วได้ผ่อนชำระได้ถึง 5 ปี
อื
นะครับ
ม
แล้วก็วงเงินเนี่ยไม่ต้องใช้หลักประกันเลยนะครับ
ครับ
ถึง 5 ล้านบาท
อืม
นะครับเพราะนั้นก็กู้ไม่ยากนะครับติดต่อที่สาขาของ SME Development Bank เนี่ยมีอยู่ 95 สาขาได้
ทุกสาขาทั่วประเทศเลยอืม
ครับ เรื่องที่ 2 อีกอันหนึ่งที่เรื่องสำคัญก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยได้ประกาศ
ครับ
เชิญชวน SME ทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่มีอยู่ประมาณ 400,000 กว่ารายเนี่ยเข้าจดเขาเรียกบัญชีเดียว
ครับ ใช่บัญชีเดียว
เพื่อสำแดงแจ้งว่าต่อไปนี้จะมีหลักธรรมาภิบาล
อืม
ทำงบการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าบัญชีเดียวเพื่อเขาเรียกว่าใช้ข้อมูลในการตัดสินใจได้
ครับ ถูกครับ
เรื่องนี้เราเรียกว่าการส่งเสริมการธรรมาภิบาลในธุรกิจ SME
ครับ
เมื่อผู้ประกอบการให้ความร่วมมือจดแจ้งนะครับมีอยู่ทั้ง
ครับ
430,000 รายนะครับ
ครับ
เกือบ 100%
อืม
นะครับบางจังหวัดนี่เกิน100นะฮะ
ครับ
ครับ นะครับเพราะว่าฐานของ SME ที่มีอยู่ของรัฐบาลเนี่ยมีอยู่ในอดีต
อืม
บริษัทเหล่านี้สามารถที่ยื่นจดสำแดงว่าต่อไปนี้จะทำเป็นบัญชีเดียวเนี่ย
ครับ
ขอกู้กับเราเราให้อัตราดอกเบี้ยพิเศษ
อืม
เรียกว่า 5 5 5 5
5%
5%
ต่อปีแรกหรือเปล่าท่านแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะฮะ
ต่อปีแรก โอกาสเพราะว่าปกติ
ครับ
SME เนี่ยนะฮะที่กู้โดยทั่วไปนะฮะ
อืม ครับ
ถ้าไม่มีโปรแกรมที่รัฐบาลสนับสนุนเนี่ยดอกเบี้ยทั่วไปคือ MLR บวก 2.25 คือตกประมาณราวๆ
อื ม
9.125
คือสูงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจน
เพราะฉะนั้นปีแรกเนี่ยคือ
ครับ
ต่างกันถึง 4.125 เลย
ครับ
นะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆเราลดให้อีก 0.5 ถ้าหากว่าผ่าน เขาเรียกพันธมิตรของเราอย่างเช่นผ่านทาง แค่จดทะเบียนที่
ครับ
กรมสรรพากรนะฮะหรือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
อืม
หรือสมาคมผู้ทำบัญชีต่างๆเนี่ยก็สามารถลดค่าธรรมเนียมได้
ครับ
แล้วดอกเบี้ยเนี่ย นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังปลอดเงินต้นนะฮะผ่อนแต่ดอกเบี้ยอย่างเดียว5
อืม
เดือน
ครับ
นะครับผ่อนได้5 ปี
อืม
นะครับแล้วหลักฐานถ้าครบถ้วนเบ็ดเสร็จหมดเนี่ยนะฮะแล้วจดทะเบียนมาไม่น้อยกว่า2
ครับ
ปีเนี่ยใช้เวลาพิจารณาแค่5 วันนั่นเองนะครับ
อืมถือว่าไวมาก
เพราะนั้นผมคิดว่าวงเงินเนี่ยเราขั้นต้นเตรียมไว้
ครับ
10,000 ล้าน
10,000 ล้านบาทครับ
เพื่อสนับสนุน กลไกธุรกิจและกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงนี้ที่เรียกว่าเศรษฐกิจกำลังจะขยายและเติบโต
อืม
นะครับ
เป็นนาทีทองนะครับคุณผู้ชมน้ำขึ้นให้รีบตักนะฮะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณมงคลได้กล่าวมานะฮะฝนตกลงนาควรที่จะตักตวงน้ำเข้านาหว่านพืชผลต่างๆเพื่อที่จะให้นาข้าวมันมีเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตขึ้นถ้าด้านของธนาคารออมสินบ้างเป็นอย่างไรฮะมีสินเชื่อหรือว่าโครงการต่างๆที่อยากจะมอบให้กับกลุ่มผู้ประกอบการ SME ไหมมีคนฝากแซวมาอาจจะผ่อนในระยะยาวๆแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยขั้นต่ำๆครับท่าน
ครับก็จริงๆด้วยนโยบายของทางรัฐบาลนะครับก็อยากให้ออมสินเข้ามาช่วยในเรื่องของธุรกิจ
ครับ
SME นะครับซึ่ง
ครับ
ก็ถ้าดูจากสื่อต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าโครงการที่พูดถึงโครงการดีๆดอกเบี้ยต่ำๆผ่อนยาวๆเนี่ยเรามีครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอันแรกที่กำลังฮอตก็คือเรื่องของGSB
ครับ
SME Startup
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเราต้องการจะเน้นกลุ่มธุรกิจเริ่มต้นธุรกิจซึ่งเป็นธุรกิจขนาดเล็กจริงๆเราอยากเน้นที่เราเรียกว่า
ครับ
SME Startup
อืม
ไม่ใช่ Startup ที่เป็นฟินเทคหรือเป็น tech Startup อะไรต่างๆเนี่ย
Startup ในความหมายที่เป็นผู้ประกอบการเริ่มต้นเพิ่งทำธุรกิจต่างๆอืมครับ
เริ่มต้น ใช่ครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยสมมุติว่าผลิตสินค้าบริการอะไรก็แล้วแต่เช่นผลิตแก้ว
อืม
ก็ผลิตแก้วที่มีนวัตกรรมใหม่ทำให้มีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้มันดูดีนะครับหรือทันสมัยหรือมีการใช้สอยได้พิเศษกว่าเดิม
ครับ ครับ
หรือจะพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของการ ขายผ่านช่องทางทันสมัยต่างๆโซเชียลต่างๆหรือจะทำ
โซเชียลต่างๆครับ
packaging ให้มันทันสมัยอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยเราเรียกว่ามีนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์
อื
อันนั้นเนี่ยเราอยากทำให้เกิดเราอยากจะส่งเสริมให้ธุรกิจที่เป็นธุรกิจพื้นฐานของเรานะครับอาจจะเป็นเศรษฐกิจฐานราก
ม ครับ ครับ
เป็น SME รายย่อยๆนะครับทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองให้มีคุณภาพด้วยนวัตกรรมสมัยใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นการผลักดันเพื่อให้ทำให้มูลค่าเพิ่มของสินค้าและบริการนั้นๆทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ อ
ดังนั้นเนี่ยเราก็อยากจะสนับสนุนมากเลยสำหรับกลุ่มนี้เราก็อาจจะอยากจะให้วงเงินสักถ้าเป็นกลุ่ม
ืม ครับ
Startup
ครับ
วงเงินไม่เกิน10ล้าน
อืม
นะครับซึ่งก็น่าจะเพียงพอเนี่ยนะครับ
เพียงพอครับ
ดอกเบี้ย2ปีแรก 3.99 แอบลดจากคุณมงคลไป 0.1 0.01 <laughs> นะครับก็ให้2ปีครับหลังจากนั้นก็ให้กู้ถึง10ปีปีที่3ถึงปีที่10ก็เป็นไปตามกลไกของออมสินนะครับเป็นตามระเบียบก็อยู่ประมาณ
อืม hard sell สุดๆนะฮะวันนี้ครับ ครับ ครับ
MLR ถึง MLR บวก2นะครับซึ่งก็ยังอยู่ประมาณ 7-8% นะครับซึ่งก็เป็นปกติอย่างที่คุณมงคลพูดนะครับในตลาดก็จะเก็บดอกเบี้ย
ครับ อืม ครับ
MLR บวก 2.5 หรืออะไรประมาณนี้ 9% 10% ซึ่งก็เรียกว่าเราก็จะถูกนะครับอันนี้เป็นตัวแรก
ครับ
ที่เราทำไปควบคู่กับการร่วมลงทุนใน Startup ด้วย
ครับ
นะครับเรามี Venture Cap หรือมี Private Equity Trust Fund เนี่ย 2,000 ล้าน
ครับ
พร้อมจะลงไปกับ Startup ด้วยดังนั้นก็เราต้องการตั้งใจทำจริงๆแล้วก็ชัดเจนที่จะ
อืมครับ
build เศรษฐกิจฐานรากขึ้นมานะครับจริงๆออมสินไม่ต้องการสร้าง
ครับ
ฟินเทคหรือสตีฟจ็อบส์มา10คนในประเทศไทย
การใช้นวัตกรรมที่มันดูยิ่งใหญ่อลังการซึ่งบางทีผู้ประกอบการเริ่มต้นอาจจะเข้าไม่ถึงด้วยซ้ำ
ใช่ เข้าไม่ถึงแล้วก็อาจจะผมอาจจะบิวได้แค่10คนผมจะสร้างสตีฟจ็อบส์10คนในประเทศไทยได้ไหมไม่ได้
ครับ ครับ <laughs> เป็นไปไม่ได้ครับ
แต่ผมอยากจะทำเศรษฐกิจฐานรากหมื่นคนแสนคนให้มีรายได้สูงขึ้นอันนี้เป็นภารกิจของออมสินที่ชัดเจนนะครับเพราะงั้นเนี่ยบางคนจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะ
ครับ อื มครับ
SME Startup ของออมสินมันทำไมเพี้ยนเพี้ยนจริงๆไม่ใช่เราโฟกัสกลุ่มที่เป็นเศรษฐกิจฐานรากที่มีผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน
ครับ อืม
OTOP หรือผลิตภัณฑ์ธรรมดา พัฒนามันขึ้นมานะครับส่วนที่2เนี่ยก็จะมีเรื่องของ
ครับ
SME เพื่อธุรกิจเกษตรนะครับซึ่งอันเนี้ยก็
ครับ
อันนี้เราก็ไม่เกี่ยวกับเกษตรเท่าไหร่นะแต่บังเอิญรัฐบาลก็อยากจะว่า
ผลักดัน
เขามี 1ตำบล1 SME เกษตร
ครับ อืม
ของธกสเป็นหลักนะครับตอนนี้ท่านธกสก็จะทำเรื่องนี้เป็นหลักแต่ออมสินก็จะเข้าไปเสริมบ้างนะครับ
ครับ ครับ
แต่เราอาจจะมีต้องบอกว่าคำว่าเกษตรเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีตั้งแต่ต้นน้ำซึ่งเป็นคนที่เป็นซัพพลายเออร์
ครับ
เช่นผมผลิตเครื่องรถไถการเกษตรอันนี้เป็นต้นทางซึ่งเป็นซัพพลายเออร์ก็ดี
ครับ
ขายปุ๋ยขายอะไรเขาไม่ได้เป็นผู้ปลูก
ครับ
แต่พอลงมาถึงเกษตรกรตรงนี้ธกสดูแลอยู่
อื
แล้วพอผลิตเสร็จก็มาขายส่ง
มครับ ครับ
ขายส่งก็จะมีหยงมีโรงสีมีอะไรทำอันนี้ก็เราก็สามารถเข้าไปช่วยตรงนี้หรือเวลาส่งออกทำ
ครับ
packaging หรือว่าผลิตแล้วก็สินค้าส่งออกไปเราก็ทำได้ดังนั้นเนี่ยต้นกับปลายเนี่ยเราอยากจะเข้าไปช่วยดู
อืม ครับ ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยครับ
ส่วนตรงกลาง ไม่ตรงกลางนี่ให้ธกสท่านดูแต่ธกสท่านก็ได้ดูตลอดนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ตัวช่วยดอกเบี้ยเท่าไหร่
อ๋อ ครับ ครับ
ปีแรก399ครับ
ครับ
ปีที่2 4.99 นะครับหลังจากนั้นก็เป็นไปตามประกาศเราก็ให้กู้จนถึงปีที่3ถึง7ปีนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเข้าไปช่วยดูนะครับ
อื ม ครับ อืมครับ ครับ
ส่วนตัวต่อมาเนี่ยเราก็จะมี SME ที่มีศักยภาพเราเรียกว่าเป็น
ครับ
SME ส่งเสริมศักยภาพธุรกิจไทย
ครับ
อันนี้ก็จะมีดอกเบี้ยประมาณ 3.99 ถึง
โอ้ น่าสนใจครับ
4.99 หลังจากนั้นก็ให้กู้ปีที่3ถึงปีที่10 ตามดอกเบี้ยที่เป็นโฟร์ของธนาคารนะครับ
ครับ
และอีกตัวหนึ่งผมจะพูดตัวใหญ่ๆแล้วกันนะครับก็คือเราตั้งชื่อว่า
ครับ ครับ
SME Diver
ครับ
อันนี้ก็ให้กับ SME เพื่อจะทำเป็นการโปรโมชั่นช่วงแรกๆนะครับ
อืม
ก็จะเห็นว่า เราจะมีดอกเบี้ยปีแรกเนี่ย
ครับ
4.99 ปีต่อไปก็เป็น MOR บวก 0.25 ซึ่งก็จะต่ำกว่าตลาดมาก
ครับ ครับ
อันนี้ก็ให้กู้ถึง7ปีเช่นกัน
อืม ครับ
อันนี้คือจริงๆผมมี 6-7 ตัวแต่ผมขอพูดตัวหลักๆแค่
ได้ ครับ
4-5 ตัวนี้ก่อนนะครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ แต่ว่าช่วงหน้าไฮไลท์เด็ด ๆ คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เป็นกลุ่มผู้ประกอบการ SME หรือว่ากลุ่ม Startup สนใจที่จะโทรกันเข้ามาสอบถามปัญหาธุรกิจ หรือวันนี้คุณอาจจะบอกว่าทำธุรกิจอยู่เป็นธุรกิจขนาดเล็ก แต่ว่าไปกู้เงินกับทางธนาคาร ก็ไม่ผ่านสักที ทั้งๆที่เห็นว่ารัฐบาลได้มอบเงินให้กับไม่ว่าจะเป็นออมสินหรือ SME Bank เยอะแยะ แต่ทำไมปล่อยให้ยากเหลือเกิน วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันช่วงหน้าในรายการ SME Smart Service ครับ